ดอกนี้ยี่สิบสี่บาทยังไง เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยแตกสองร้อยสิบเก้าบาทไปดิคูณสี่ไปดิโอ้โห big win ไปเลยทุกคนอื้อหือเอาเรื่องนะวันนี้เอาเรื่องนะเออต้องมาแล้วแหละต้องเข้าแหละดอกเนี่ย มาต่อเลยทุกคนเออ scatter เข้าเลยทุกคนเอาเรื่องอยู่ทุกคนแม่งดีใจว่ะวันนี้มาไวนะเออมาไวได้เพิ่มไม้ไวด้วยนะวันนี้
คลิปนี้มีโค้ดมาแจกฟรีนะทุกคน แจกจริงแจกฟรีนะ ผมจะแปะโค้ดไว้ตามณช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ ให้ทุกคนเพียงแค่ดูคลิปนี้จนจบนะทุกคนนะ จะแจกฟรี สามสิบบาทนะทุกคนนะ กี่โค้ดไม่รู้ไปดูเอาเองนะทุกคนนะ ส่วนใครอยากได้เยอะมากกว่านี้ให้ไปสมัคร Telegram ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะทุกคน หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะ ฝากไว้ด้วยนะทุกคน กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะทุกคน ตอนนี้อยู่กับเฮียหมูจากสล็อตเฮียหมูเหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคน เออ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมูทำคลิปให้ทุกคนดูในทุกๆวันนะทุกคน เออ มา วันนี้เราอยู่กับทุน สิบหก บาทเท่านั้นนะทุกคนนะ เออ มาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคน อยู่กับไม้แรกเช่นเคยนะ ไม้หนึ่งบาทนะ แบบประหยัดประหยัดไปก่อนกันนะทุกคน เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยดอกแรกมาถึงแม่ง scatter มาเลยว่ะ โอ้โห เข้าเลยทุกคนดูดิ เออ เอาจริงเอาจังนะวันนี้เอ้ยสิบสองครั้งไปดิทุกคน เออ โค้ดขึ้นแล้วทุกคนดูดิดอกแรก โอ้โห double คูณไปดิ เออ โชคชะตานะ เออ โชคดีนะ วันนี้สงสัยนะทุกคนนะ เออ มาดูกันนะว่าจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคน เออ ดอกแรกของวันนี้นะทุกคน เออ เพียงกดแป๊บเดียว scatter เข้าเลย สิบสองครั้งด้วยทุกคน มันเป็นไปได้นะ เออ ฟลุกมากนะเมื่อสักครู่นะทุกคน เออ มา มาให้กำลังใจผมด้วยทุกคน มาเลย อีกเจ็ดครั้งหมุนไป วันนี้จะแตกกันสักเท่าไหร่ทุกคน ภาวนาให้แตกเยอะๆนะทุกคนนะ เออ มา มาดูกัน อีกสี่ครั้งทุกคน ไปดูกันเลย มาดี สิบเก้าบาทไป สวย ดอกนี้ยังไง สี่สิบห้าบาทเลยทุกคน คูณสิบสองไปดิ เออ ยี่สิบแปดบาทไปอีก เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องดี เออ อีกสามครั้ง อ่า มา อู้แตกร้อยเก้าสิบสองทุกคน เฮ้ย มาไว วันนี้มาไว big win ไปดิ วันนี้มาไวนะทุกคน มาไวจัดเลย super mega win บีก เอาเรื่องทุกคน วันนี้มาไวนะทุกคนนะ เออ มาเลย มาเลย ขอแบบนี้แหละ มาเร็วๆ มาไวๆนะ แค่ไม้แรกก็เข้า ตอนนี้ตังทุน สามร้อย กว่านะทุกคน สามร้อยแปด บาทนะทุกคน เออ สรุปยอดรอบแรกกันนะทุกคน แตกไป สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาททุกคน เอาเรื่องจะจัดนะ คือ scatter เข้าไวมากทุกคน ตังตอนนี้ สามร้อยแปด บาท เราก็ยังอยู่กับไม้แรกอยู่นะทุกคนนะ เออ กดไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคน มา มาลุ้นกันต่อเลยทุกคน ไป ยังไง ยังไงจะเข้าไหม ดอกนี้ยังไงครับ ต้องเข้าแล้วแหละตอนนี้ต้องเข้าแล้วแหละเออต้องเข้าแล้วแหละ ยังไงต้องเข้าแล้วแหละ เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าดอกนี้ ต้องเข้าแล้วดอกนี้ขอเพิ่มไม้สักไม้ห้าบาทเลยทุกคนมา มาลุ้นกันต่อนะทุกคนเพราะว่าเมื่อสักครู่มันเงียบนะดอกนี้แหละแตกไปเออเมื่อสักครู่มันเงียบก็เลยขอเพิ่มไม้ไปสักไม้ห้าบาทเลยทุกคนเออแตกไปอีกคูณสามไปอีก scatter โผล่ไม่เห็นเหลืออีกหนึ่งนะทุกคนนะ one more นะทุกคนขออีกหนึ่งนะ scatter จะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนเออลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคนเออ มา มาดิ อ่าสี่สิบบาทแล้วทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยทุกคนมาอยู่กับไม้ห้าบาทเหมือนเดิมทุกคนขอเพิ่มไปสักสิบบาทเลยแล้วกันเพราะว่าเมื่อสักครู่รู้สึกว่าไม้ห้าบาทมันเงียบนะทุกคนเออเอ้ยดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไงขออีกขออีกต้องเข้าแล้วแหละทุกคน มา มาดิไม้สิบแล้วทุกคนวันนี้มาไวทุกคนนะเออมาแต่ไม้แรกก็เดือดแล้วนะทุกคนเออเอาเรื่องจัดนะวันนี้ มามาลุ้นกันต่อทุกคนเออไปเลยไปเลย มาดิต้องเข้าแหละต้องเข้าแหละดอกนี้ ดอกนี้ ยังไงยังไงหกบาทไปดิอ่ะขอฝากอีกนิดนึงนะผมลืมไป กลุ่ม Telegram ทุกคนผมจะแปะไว้ข้างใต้คลิปนี้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนเออลุ้นรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทหรือสามสิบบาทนะทุกคนมีกิจกรรมให้ทำฟรีนะทุกคนนะเออมีกิจกรรมลุ้นรับเครดิตฟรีทุกคนอย่าลืมนะกลุ่ม Telegram ข้างใต้คลิปนี้นะทุกคนของค่าย M Auto Slot ทุกคนอย่าลืมแล้วกันนะทุกคนนะผมฝากไว้ด้วยเด้อมาดอกนี้ยี่สิบสี่บาทยังไง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอุ้ยแตกสองร้อยสิบเก้าบาทไปดิคูณสี่ไปดิโอ้โห big win ไปเลยทุกคนอือหือ เอาเรื่องนะวันนี้เอาเรื่องนะ เออต้องมาแล้วแหละต้องเข้าแหละดอกเนี่ย มาต่อเลยทุกคนเออ scatter เข้าเลยทุกคนเอาเรื่องอยู่ทุกคน แม่งดีใจวะวันนี้มาไวนะเออมาไวได้เพิ่มไม้ไวด้วยนะวันนี้สวยดีสิบครั้งเดี๋ยวไปลุ้นกันนะทุกคนโค้ดขึ้นด้วยฝากไว้ด้วยนะผมฝังไว้ในคลิปนี้โค้ดสามสิบบาทกี่โค้ดไม่รู้ไปดูเองนะทุกคนนะตาดีได้ตาร้ายเสียเช่นเคยเออมายังไงต่อ มาดีมาดีมาดีดอกนี้แหละดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไง ดอกดอกนี้แหละเก้าสิบหกบาทไปเออ ดอกนี้แหละปาอีกสองร้อยสี่สิบบาทไปดิคูณสิบไป โห big win ไปดิทุกคนเออ mega win อีกสามร้อยหกสิบห้าบาทเอาเรื่องจัดๆนะทุกคนวันนี้เออทุนแม่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนอีกตั้งเจ็ดครั้งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะทุกคนเออเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยทุกคนนะเออต้องเข้าแหละวันนี้ มามาดอกนี้ยี่สิบบาทเบาๆคูณสิบสองไปอีกสี่ครั้งนะทุกคนอีกสามครั้งมาทิ้งทวนกันหน่อยเว้ยว่ารอบนี้เราจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคนนะเอออีกสองครั้งเว้ยมาดูกัน scatter เข้าเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันทุกคนอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นทุกคนมา ต้องได้แล้วแหละต้องมาแล้วแหละรอบเนี้ยต้องมาแล้วแหละทุกคนเออต้องมาแล้วแหละทุกคนจะได้ไหม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ชิงร้อยชิงล้านนะเออมาหน่อย อุ้ยไม่เข้าทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสรุปยอดรอบนี้กันเลยทุกคนมา แตกไปเท่าไหร่มาดูกัน เออแตกไปสามร้อยแปดสิบห้าบาททุกคน เอาเรื่องจัดๆนะทุกคนมามาลุ้นกันต่อเลยกับรอบนี้นะทุกคนนะขอเพิ่มไม้เลยแล้วกันทุกคนอ่ะขอเพิ่มไม้ไปสักเท่าไหร่ดียี่สิบบาทแล้วกันทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นเดิมนะทุกคนนะหลักสูตรนี้ผมใช้ทุกวันทุกคนเออมา ไปอีกไปอีก มาดิมาดิ มาสวย เบาๆไปก่อนกลับมายี่สิบบาทตอนนี้ทุกคนอืม เออ มาดิมาดิทุกคน ต้องเข้าแล้วแหละเอ้ย scatter scatter โผล่ scatter โผล่ให้เห็นแต่ว่ายังไม่เข้านะทุกคนนะเออเดี๋ยวมันก็คงเข้าให้ผมแหละผมว่าวันนี้ผมค่อนข้างจะโชคดีอยู่นะทุกคนรอดูว่าจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคนเออเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมเลยทุกคนเออแชร์ไปกลุ่มที่ มีสล็อตแบบไหนก็ได้นะทุกคนนะเออฝากไว้ด้วยช่วยดันผมนะทุกคนเอ้ยสวยแปดสิบบาทไป อืมนั่นแหละหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทไปดิแตกไปดิแตกไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอาเรื่องว่ะเฮ้ยวันนี้เอาเรื่องสองร้อยสี่สิบบาทไปดิอืมมาอีกคูณไปเรื่อยๆเลยสวยดอกนี้ดอกนี้ยังไง สวยมาอีก big win ไปดิทุกคนโค้ดขึ้นด้วยนะทุกคนนะฝากไว้ด้วยโค้ดสามสิบบาทฝากไว้ในคลิปนี้นะทุกคนนะเออ จากค่าย เอ็ม Auto Slot ของเราและกลุ่ม Telegram ผมจะแปะไว้ข้างใต้คลิปนะทุกคนรุ่นรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะเอออย่าลืมนะของค่าย M Auto Slot นะทุกคนฝากไว้ด้วยเอออย่าลืมมา มาเลย ยังไงต่อยังไงต่อ มาดิมาดิ ต้องเข้าแล้วดอกนี้ต้องเข้าแล้ว scatter เข้าอีกแล้วทุกคนมาอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวต้องเข้าแล้วแหละมาสิบครั้งก็ยังดี ไม่เข้าอ่ะทุกคนไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรตอนนี้ทุนเราอยู่ที่หนึ่งพันแล้วทุกคนนะเออเอาเรื่องได้เรื่องอยู่นะวันนี้เออ วันนี้มาไวนะมาไวก็ต้องไปไวไหมวันนี้ <laughs> หมายถึงเงินเข้าไวเออก็ต้องเพิ่มไม้ไวๆนะทุกคนนะเออไม่ใช่ไปไวคือหมดไวมันไม่ใช่นะทุกคนเราต้องดวงดีไปข้างหน้าเรื่อยๆนะทุกคนเออดอกนี้ยังไงดอกนี้ยังไงมาดูกันต่อนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะทุกคนเออ มาดิมาดิต้องเข้าแล้วแหละแบบนี้ต้องเข้าแล้วแหละ ยังไงยังไง มายี่สิบยังไงครับดอกนี้ครับ scatter มาอีกแล้วทุกคนมาขออีกหนึ่งตัวถึงจะเข้านะทุกคน มาดิมาดิ เข้าหน่อยเข้าหน่อย รอมานานแล้วรอมานานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอยู่นะ <laughs> อันนั้นมันเพลงนะทุกคนนะเออติดแล้วก็สิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> เออไม่ได้นะไม่ได้นะ มาดิอุ้ย มันไม่เข้าอ่ะทุกคนนะไม่เป็นไรเอ้ยดอกนี้ดีเข้าแทนเลยดิเห็นไหมล่ะ เออ <laughs> พูดยังไม่ทันขายข่าวมาทุกคนนะเออ ขอบคุณมากนะ โชคชะตานะขอบคุณมากนะที่ไม่เล่นกันตลกกับผมนะทุกคนเออมาสิบสองครั้งมามาลุ้นกันเลย ขอปังๆนะดอกนี้นะทุกคนเออไป ขอแบบ ดังๆปังๆอ่ะฟังชัดนะทุกคนเออ มาดิ อีกเก้าครั้งมาดอกนี้อึ้งแปดสิบสี่บาทไปเปิดสวย เปิดสวยเปิดสวยอีกเก้าครั้งเปิดสวยแตกร้อยไป เปิดสวยเปิดสวยดีร้อยยี่สิบแปดบาทไปเปิดสวยดี เปิดสวยดีเปิดสวยดีเออ เออ big win ไปอีกเปิดสวยนะทุกคนเอาเรื่องอยู่เนี่ย เออห้าร้อยเก้าสิบสองบาทไปดิทุกคนโห อีกเก้าครั้งนะทุกคนนะมาให้กำลังใจผมด้วยทุกคนเออ อ่ะ มาดีทุกคน มาเลยมาเลยเข้าเลย ต้องเข้าแหละดอกนี้ต้องเข้าแหละ จะยังไงจะยังไง ยังเงียบอยู่นะทุกคนดอกดอกนี้เลยเอ้ยอุ้ยแตกหกร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้ big win อีกรอบแล้วทุกคนเอาเรื่องอ่ะ โอ้โหจังๆเลยนะเมื่อกี้จังๆเลยเต็มหน้าเลยเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะ ขอปังๆนะดอกเนี่ยดอกเนี่ยยังไงเออสวยอยู่ ยังสวยอยู่นะอีกสองครั้งทิ้งทวนหรือเปล่ามาดูกันทิ้งทวนหรือเปล่าเออสวยอยู่ยังได้อยู่อีกหนึ่งอีกหนึ่งต้องทิ้งทวนแล้วแหละ นั่นเลยสามร้อยหกสิบบาทไปคูณยี่สิบไปดิ สวยนะทุกคนอืมมาสรุปยอดรอบนี้กันนะทุกคนนะ เนี่ยโค้ดก็ขึ้นด้วยทุกคนอุ้ยแตกเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาททุกคนเอาเรื่องจัดนะรอบนี้นะทุกคน เออให้มันได้อย่างนี้สิเพิ่มไม้ไปเลยทุกคนนะเออไม้สี่สิบไปแม่งเลยไม่ต้องสนละเรามันคือนักสู้เว้ยทุกคนเราต้องสู้ต่อเว้ยทุกคนตั้งทุนตั้ง สองพัน กว่าบาทนะทุกคนอย่าไปรีรอทุกคนวันนี้เงินเข้าเร็วทุกคนแตกเร็ววันนี้อืม สี่สิบแปดบาทไป ยังไงมาอีกเปล่าเข้าอีกเปล่าไม้สี่สิบดอกนี้ดวงมันต้องมาเลยทุกคนนะเออ มาดีมาดีมาดี มาดื้อแตกไปดิร้อยเก้าสิบแปดบาททุกคนเออ สองร้อยสามสิบบาทเออมาต่อเลยทุกคนต่อเลยทุกคนอืม เบาๆอยู่ยังเออแตกไปดิดอกนี้อีกมามาอีกมาอีกยังไงอืมเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดทุกคน เออห้าร้อยสี่บาทไปดิ โหทุกคน เอาเรื่องจัดนะทุกคน เงินสามพันแล้วทุกคนนะเออ จากทุนแค่สิบหกบาททุกคน โอ้โหผมว่าผมไม่โลภแล้วแหละผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าวันนี้เนาะเออจากทุนสิบหกบาททุกคนดูดิ โอ้โห เข้ารัวๆเป๊ะเป๊ะเป๊ะเออเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะและมีความสุขกับการดูคลิปของผมนะทุกคนอ่าสำหรับวันนี้เฮียหมูขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับทุกคน